นี่เห็นไหมฮะ ยินดีต้อนรับสู่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางครับบรรยากาศดีมากๆ สวัสดียามเช้า จากแจ้ห่มลำปางนะครับ ผมเจมส์ Red Hat Runner นะครับวันนี้ออกมาวิ่งนอกสถานที่ครับ กลับมาบ้านเกิดของคุณแม่นะครับที่นี่ก็จะเป็น เส้นทางที่ผมวิ่งมานะครับ น่าจะประมาณสัก สองถึงสาม โลนะครับผมจะวิ่งกลับไปที่ตัวอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนะครับ นี่น่าจะเป็นร้านกาแฟนะครับผม ไปครับ เดี๋ยวเราวิ่งกลับกันไปดีกว่าไปกัน ไป วิ่งนอกสถานที่ครับ กลับมาเยี่ยมคุณแม่ที่ อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนะครับ มาวิ่งตอน เช้าๆตั้งแต่ตีห้าครับตอนนี้ก็หกโมงสี่สิบห้าแล้วอากาศดีมากๆครับ จะบอกว่า เพื่อนๆเห็นไหมครับ นั่นคือภูเขา นะครับซึ่งเป็น iconic ประจำของแจ้ห่มนะครับแล้วก็มีหมอก อากาศตอนนี้ สิบสามองศานะครับ เป็นอากาศที่ บอกได้เลยว่าหนาวมากนะฮะ แต่ก็ต้องวิ่งเพื่อความอบอุ่นครับตอนนี้ก็พูดตรงๆนะครับตัวค่อนข้างอุ่น นะครับแต่มือเนี่ย จะหยิบจับอะไรเนี่ยมือค่อนข้างชานะครับเพราะอากาศมันค่อนข้างเย็น แต่ก็ต้องเลือกที่จะมาออกกำลังกาย เพื่อที่จะให้ร่างกายอบอุ่นนะครับ เห็นไหมฮะ หมอกทั้งนั้นเลย นะครับนี่คือ ทิวทัศน์นะครับ เป็นบรรยากาศยามเช้า เส้นทางก่อนจะเข้าอำเภอแจ้ห่มครับเพื่อนๆ อากาศดีมากนะครับ เพื่อนๆเห็นทางนั้นไหมครับ ทางนั้นจะเลี้ยวรู้สึกจะเลี้ยวเข้าไป ทางไปอำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลำปางแล้วก็จะเป็นทางที่ไปเชียงใหม่ นะครับ จะเห็นสองข้างทางนะครับ ตอนนี้นี้หมอกเยอะมาก นะฮะ แล้วก็จะมีกลิ่นถ้าเพื่อนๆได้มาวิ่งกับผมตอนนี้นะครับเพื่อนๆจะบอกว่า ตอนนี้ นี่นะครับ ตอนนี้มันจะมีกลิ่น ของคนที่เขาเผาฟืนด้วยเห็นไหมครับทางไกลๆนู่นนะฮะทางไปเชียงใหม่ นี่นะครับที่ทำการ องค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัดอำเภอแจ้ห่มนะครับจังหวัดลำปาง อากาศดีครับ แล้วเพื่อนดูนี่ฮะ วิวอย่างสวย นี่คือการ กลับมาบ้านแม่ นะครับหลังปีใหม่ ในรอบหนึ่งปีนะครับ กลับมาหาท่านหน่อย นะครับ ก็เลยหาโอกาสออกมาวิ่ง จ็อกกิ้งสบายๆครับ นี่นะครับ นี่คือเหรียญแห่งความทรงจำนะครับตอนสมัยที่คุณพ่อผมยังมีชีวิตอยู่ ออกไปวิ่งด้วยกันครับเพื่อนๆนี่เลยครับ นี่คือเหรียญ รางวัลนะครับที่ผมไปวิ่ง ในสมัยที่ผมยังอยู่ชมรมวิ่งมิตรภาพจตุสวนจตุจักรนะครับ เหรียญพวกนี้น่าจะมีอายุประมาณสักยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับถึงสามสิบปีเลยนะครับ เป็นเหรียญตั้งแต่ปีสามเท่าไหร่นะฮะปีสามหกบ้างปีสามแปดบ้างโอ้โห ยี่สิบกว่าปีสามสิบปีแล้วครับ นะฮะ นี่คือเหรียญแห่งความทรงจำนะครับคุณพ่อผมตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ ใส่กรอบไว้นะครับ มีดำริว่าใส่กรอบไว้นะลูกพ่อจะใส่กรอบไว้ฝุ่นจะได้ไม่จับแล้ว มันจะเป็นความทรงจำของเราลูกนี่คือสิ่งที่ ผมกับคุณพ่อเนี่ย นะครับแล้วก็มีคุณแม่ไปแจมด้วยนะครับออกไป แข่งวิ่งในนามชมรม มิตรภาพนะครับสวนจตุจักรก็ยังมีอยู่นะครับวันก่อนที่ผมไปวิ่งที่ รายรายการ New Start with Scoopy นะครับของ นัดพบบางใหญ่ก็ยังมีอยู่นะครับ ยังมีชมรมนี้อยู่ แล้วมีโอกาสได้ พบเจอกับคนที่เป็นประธานชมรมคนปัจจุบันด้วยนะครับก็เป็นคุณลุงที่ใจดีนะครับเสียดายที่คุณพ่อผมเสียไปถึงสองปีแล้วนะครับ สำหรับเหรียญที่ผมมีความทรงจำ มากที่สุดนะครับนั่นก็คือ เหรียญนี้เลยครับเพื่อนๆเหรียญกีฬากรมพละศึกษานะครับต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับว่ามันเป็น ตู้ที่คุณพ่อผมท่านทำไว้นะครับแล้วเป็นตัวล็อกกุญแจด้วยเพื่อนเห็นใช่ไหมครับผมไม่มีกุญแจนะครับ ไม่รู้ว่าคุณพ่อผมเก็บไว้ไหนนะฮะไม่สามารถหยิบเหรียญออกมาโชว์ได้แต่นี่คือเหรียญกรมพละครับ เหรียญกรมพละศึกษาซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่มีไม่มีแข่งแล้วนะครับไม่มีจัดแข่งแล้วกรมพละศึกษาแห่งประเทศไทย แข่งอยู่ประมาณมสามครับผ่านมายี่สิบเกือบสามสิบปีแล้วเหรียญเนี้ย นะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นเหรียญแห่งความทรงจำแล้วก็เป็นเหรียญที่ผมวิ่งระยะสั้นครับวิ่งประเภทลู่นะครับสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรผมเป็นมือสองเป็นไม้ที่สองนะครับเป็นเหรียญเงินเหรียญแรกในชีวิต นะครับก็สำหรับเหรียญนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นเพื่อนร่วมทีมผมอีกสามไม้ที่เหลือนะครับ วันนั้นจริงๆเราควรจะได้เหรียญทองนะครับแต่เผอิญว่า ความผิดพลาดมันเกิดมาจากผมนะครับก็คือด้วยความที่ว่า ไม้ผลัดที่สองเนี่ยมันจะต้องรับไม้ผลัดที่มือซ้ายถูกไหมครับเผอิญตอนนั้นครับ สตาร์ทออกไปแล้วแล้วเวลาที่เพื่อนเขาส่งไม้ครับเพื่อนๆผมเองก็ดันไปตก ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วไปรับมือขวาทำให้เพื่อนที่ส่งไม้เสียจังหวะแล้วก็ทำให้ทีมเสียจังหวะไปในตัวนะครับก็ ถ้าเพื่อนร่วมทีมคนไหนนะครับที่ ยังจำเหรียญนี้ได้ยังจำวีรกรรมผมได้ต้อง ก็อยากจะบอกนะครับว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ปีผ่านมาแล้วก็อยากจะบอกว่า <laughs> ขอโทษนะครับที่ทำให้เสียจังหวะในวันนั้นนะฮะ เป็นเหรียญแห่งความทรงจำครับ เหรียญในลู่ระยะสั้นนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญประเภทเนี้ยฮะ มีเหรียญกรุงเทพมาราธอนด้วยนะครับนี่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอูยี่สิบปีนี้สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ปีแล้วครับเหรียญนี้ นะฮะนี่ก็ฟันรันนะครับไปวิ่งกับคุณพ่อคุณแม่มา นี่แหละครับ คือเหรียญแห่งความทรงจำครับเพื่อนๆที่นี่ก็ นะครับ ที่นี่ก็มีบรรยากาศแห่งความทรงจำที่ผมกับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ออกไปวิ่งด้วยกันนะครับ รู้สึกดีๆครับผม ครับสำหรับเส้นทางที่ใช้วิ่งหรือปั่นจักรยานนะครับในอำเภอแจ้ห่มเนี่ย ถ้าเอาแค่ในเทศบาลเนี่ยผมมองว่าในเทศบาล จังหวัด อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางเนี่ย ถ้าเพื่อนๆมาแถวๆนี้นะครับแล้ว เพื่อนๆ มีที่พักนะครับมีบ้านพ่อแม่หรือมีบ้านญาติอยู่แถวนี้ก็ พักกับเขาได้แล้วถึงไม่มีนะครับในเทศบาลมันก็จะมีเกสต์เฮาส์อาจจะมีโรงแรมอยู่ห้องผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับจำราคาไม่ได้แต่ผมบอกได้เลยว่า ถ้าเพื่อนๆอยากจะ อยากจะสัมผัสบรรยากาศยามเช้าๆนะครับยิ่งยิ่งช่วงต้นมกราแบบนี้เนี่ยหรือปลายธันวาเนี่ยก็มาได้เลยนะครับ วิ่ง วิ่งก็คือวิ่งในเทศบาลเนี่ยอาจจะผ่านกาดผ่านร้านกาแฟนะครับถ้าไปตอนเช้ามืดเนี่ยก็ยัง อาจจะยังไม่มีร้านไหนเปิดนะครับก็จะมีกาดหรือตลาดเนี่ยตลาดเช้าในเทศบาลเทศบาลแจ้ห่มนะครับก็วิ่งเข้าไปได้นะครับวิ่งวิ่งผ่านเข้าไปได้นะฮะประมาณสักหกโมงกว่าๆเนี่ย ทางทางกาดเริ่มเปิดละเพื่อนๆก็อาจจะเข้าไปจิบกาแฟ กาแฟยามเช้าชายามเช้าก็ได้หรือจะไปซื้อกับข้าวนะครับหรือจะไปซื้อข้าวเหนียวสังขยากินหรือจะซื้อกับข้าวอะไรขนมอร่อยอร่อยแถวนั้นก็ได้ครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นบรรยากาศที่ ที่หาไม่ได้ในกรุงเทพอะครับ แล้วก็เส้นทางที่ ที่ผมแนะนำนะครับก็คือวิ่งรอบๆเทศบาล นะครับในเทศบาลแจ้ห่มเนี่ยวิ่งได้นะครับวิ่งได้เลยแล้วก็ ถนนดีนะครับแต่สำคัญที่สุด ในฐานะที่ผมเป็นคนต่างถิ่นนะครับเพื่อนๆไม่ใช่คนถิ่นแจ้ห่มโดยกำเนิดผมบอกได้เลยว่า อ่า ต้องระวังอย่างเดียวครับคือเจ้าถิ่น ก็คือน้องหมาถูกไหมครับเพราะน้องหมาที่เขาไม่คุ้นเคยกับเราเนี่ยต่อให้เขาคุ้นเคยกับเราในฐานะที่ถ้าเราเป็นคนถิ่นบางครั้งถ้าเราวิ่งเนี่ย บางทีเขาอาจจะไล่เราได้ถูกไหมครับแต่สำหรับผมไม่ใช่คนถิ่นเลยก็อยากจะแนะนำว่าถ้าไปในเขตไหนหมู่บ้านไหนที่เราไม่มั่นใจแล้วเริ่มเห็นว่าเออมีมีเจ้าถิ่นมาเนี่ย นะครับดูแล้วไม่น่าจะเป็นมิตรกับเราก็ขอให้หลบมานะครับเพราะว่าบอกได้เลยว่ามัน อย่าอย่าไปอย่าไปเสี่ยงกับ กับเจ้าถิ่นเลยครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยหมดสนุกในการกับการวิ่งได้ถูกไหมครับ อ่าเส้นทางที่ผมแนะนำจริงๆก็อาจจะมี นะครับถ้าใครเป็นสายอยากทำบุญด้วยนะครับวิ่งไปด้วยทำเข้าวัดทำบุญด้วยเนี่ย อ่าผมมองว่าถ้าเริ่มจากเทศบาลอำเภอแจ้ห่มเนี่ย จะมีวัดศรีหลวงนะครับวัดศรีหลวงก็เข้าไปทำบุญได้นะครับแต่ก็ต้องรอให้ พระท่านเปิดเปิดประตูวัดก่อนนะครับประมาณสักหกโมงกว่าๆหกโมงสี่สิบถึงเจ็ดโมงนะครับแล้วถ้าวิ่งจากกลางเทศบาลอำเภอแจ้ห่มวัดจากนับจากวัดศรีหลวงเนี่ย เพื่อนๆสามารถที่จะวิ่งผ่านนะครับ อ่า ผ่านไปทางถนนที่ถนนที่จะไปทางเมืองปานนะครับก็คือวิ่งผ่านไปทะลุขึ้นไปนะครับ ไปที่วัดผาแดงหลวงได้เลยนะฮะถ้าวัดเปิดนะครับ พอเส้นทางตรงนี้ผ่านทุ่งนาไปใช่ไหมครับวิ่งผ่านไปแล้วขึ้นวัดไปเนี่ย เพราะว่าวันก่อนที่ผมวิ่งผ่านวัดผาแดงหลวงซึ่งมันเป็น เป็นวัดที่ผ่านมาตลอดชีวิตที่ผมมาที่นี่นะครับมาเที่ยวที่นี่ ก็ ยังไม่เคยไปวัดนี้นะครับแต่ผมเท่าที่ผมดูก็คือองค์พระเจดีย์ครับองค์เจดีย์ที่เป็น อยู่ในวัดของวัดผาแดงหลวงเนี่ยผมมองว่าสวยดีนะครับพรุ่งนี้ก่อนที่ผมจะกลับกรุงเทพเนี่ยผมคิดว่า อาจจะไปนะครับอาจจะไปสักการะ พระนะครับไปไหว้พระขอพรพระนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือผมคิดว่า นี่คือบรรยากาศนี่คือกำไรของชีวิตที่ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะครับอ่าไม่ว่าจะไป ท่องเที่ยวที่ไหนนะครับถ้าเป็นสายวิ่งอย่างผมเนี่ยถ้ามีโอกาสที่จะวิ่งสำรวจเมืองนะครับสำรวจเมืองแล้วก็อาจจะทำบุญไปด้วยวิ่งวิ่งเสร็จแล้วแวะไปทำบุญที่วัดเนี่ยผมว่าก็ไม่เลวนะครับก็ลองดูครับเพื่อนๆผมคิดว่าการทำทริปแบบนี้ให้กับตัวเองเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ น่าลองทำแล้วก็น่าจะคุ้มค่าต่อการเปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็การท่องเที่ยวไปอีกรูปแบบหนึ่งครับเพื่อนๆตอนนี้ผมมาอยู่ในบรรยากาศของ บ้านของคุณแม่นะครับในแจ้ห่มก็มันเป็นบ้านที่ เหมือนอยู่ในสวนอยู่ในไร่นะครับต้นไม้เยอะแล้วก็ตอนนี้แดดร่มลมตกอยู่ประมาณเกือบเกือบสี่โมงจะครึ่งแล้วนะครับบรรยากาศตอนนี้จะผิดกับเมื่อเช้าครับตอนเช้าเช้ามืดถึงตอนเช้าเนี่ยที่แดดยังไม่สว่างนี่คือหนาวมาก นะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับเพื่อนๆ สำหรับผมแล้วนะครับ อาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางเนี่ยหลายๆคนนะครับที่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับแสวงหาพื้นที่สถานที่สวยๆนะครับอากาศดีๆเนี่ย สำหรับภาคเหนือครับเพื่อนๆอำเภอแจ้ห่มหรือจังหวัดลำปางเนี่ยโดยเฉพาะอำเภอที่แม่ผมอยู่เนี่ยมันจะเป็นอำเภอทางผ่านครับเพื่อนๆที่อ่าใครที่ขึ้นเหนือมาเนี่ยส่วนใหญ่มักจะผ่านอำเภอนี้ไปหรือจะไปเที่ยวอ่า น้ำตกแจ้ซ้อนนะครับหรือไม่ก็ไปเมืองปานหรือว่าอาจจะไปวัดเฉลิมพระเกียรติซึ่งมันจะเป็นทางผ่านครับเพื่อนๆแล้วทางผ่านที่จะไปแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่บ้างนะครับ ใน ในอำเภอแจ้ห่มเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ แหล่งท่องเที่ยวนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าเสน่ห์ของที่นี่ก็มีนะครับนั่นก็คือความเงียบสงบของของหมู่บ้านนะครับของ วิถีชุมชนวิถีชาวบ้านซึ่งยังสงบอยู่นะฮะแล้วก็ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะ ดื่มกาแฟนะครับคนที่ชอบดื่มกาแฟอาอาจจะเป็นที่แม่แจ่มนะครับ ไม่ต้องไปถึงแม่แจ่มก็ได้ครับก็ยังจะมีร้านกาแฟ กาแฟสด ดอยจกนะครับ อ่าดอยจกคอฟฟี่นะครับร้านมันจะอยู่ติดกับตรงข้ามกับวัดศรีหลวงนะครับเป็นวัดประจำเทศบาลอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนะครับก็ลองไปดูครับเพื่อนๆถ้าใครคนไหน ได้แวะเวียนผ่านเข้ามานะครับร้านนี้ เป็นร้านที่น่ารักนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นอินเสิร์ตภาพไว้ให้ เป็นร้านที่น่ารักนะครับวันนี้มีโอกาสได้ไปนั่งร้านของ เจ้าของ อ่าน้องผู้หญิงคนนึงครับชื่อคุณเบียร์นะครับผมบอกได้เลยว่าคุณเบียร์ ทำกาแฟนะครับชงกาแฟได้อร่อยมากๆนะครับแล้วก็กาแฟใช้พันธุ์กาแฟที่ ดีเลยนะครับ น่าจะเป็นอาราบิก้านะครับไม่ได้ถามคุณเบียร์เขาแต่บอกได้เลยว่าถ้าเพื่อนๆแวะเวียนไปแถวๆวัดศรีหลวงนะครับหรือในเทศบาล อ่าเทศบาลอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนี่แวะไปได้นะครับร้านกาแฟสด ดอยจกนะครับ ก็บอกได้เลยว่าร้านนี้บรรยากาศดีนะครับราคากันเองมากๆเริ่มต้นที่เครื่องดื่มร้อนอยู่ที่สามสิบบาทนะครับแล้วเครื่องดื่มเย็นเนี่ยอยู่ที่สามสิบห้าบาท ลองดูนะครับลองลองมาสัมผัสร้านนี้ดูแล้วผมบอกได้เลยว่าบรรยากาศดี นะครับเจ้าของร้านเป็นกันเองนะฮะ สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ออกมาวิ่งก่อนกลับกรุงเทพนะครับ ตั้งใจไว้ว่า อ่า จะวิ่งมาทางวัด ผาแดงหลวงนะครับจะไปทำบุญ วิ่งจ็อกสบายๆครับ จริงๆแล้ว วันนี้ถือว่าออกช้านะครับเพื่อนๆผมออกวิ่ง วันนี้ผมออกประมาณตีห้าตีห้าครึ่งตีห้าสี่สิบนะครับแต่ฟ้า ก็ยังมืดอยู่นะครับ ตอนนี้หกโมงสามสิบเจ็ดนาที ฟ้าก็ยังไม่ค่อยสว่างนะครับ คือ ผมพ้นขึ้นมาทีแล้วแล้วครับแต่เผอิญว่า มีเจ้าถิ่นนะฮะ ผมก็ ยังกลัวๆอยู่ นะครับ แต่ตอนนี้ทางเริ่มสว่างแล้วครับคิดว่า ทางเจ้าถิ่นน่าจะต้อนรับแล้วนะครับ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับนี่ฮะ ข้างทางมีนะครับ ไฟข้างทางมีแต่ คือถ้าสมมติคนที่เดินทางกลางคืนนะครับมันจะค่อนข้างอันตรายหน่อยเพราะว่า มันมืดนะครับ แล้วสองข้างทางก็ ตรงนี้นะครับ ข้างนี้จะเป็นทุ่งนา ข้างนี้ก็เป็นป่านะครับ ถ้าเปิดไฟสักหน่อยนึง ถ้าเปิดไฟสักหน่อยนึงเนี่ย ผมคิดว่าจะปลอดภัยขึ้นเยอะนะครับ และตอนนี้เนี่ย เนี่ยฮะ นี่คือบรรยากาศยามเช้าที่พอมีแสงสว่างบ้างนะครับ ตอนตีห้ากว่าๆเนี่ยผมมาตรงนี้มืดมาก นะครับ แล้วก็มีน้องหมาเห่าด้วยก็เลยอาจจะกลัวนะครับกลัวเขาจะกัด นะฮะ ตอนนี้ก็ เคาะไปเรื่อยๆครับ วิ่งวนอยู่ในเทศบาลแจ้ห่มเนี่ยอยู่ประมาณ สามสี่ รอบเพื่อรอให้ฟ้าสว่างนะครับ เพื่อที่จะไม่โดนน้องหมาไล่ได้เพราะว่ามันมืดครับ นะฮะ วิ่งไปเรื่อยครับ ตอนนี้ความสว่างของ ของพระอาทิตย์มาแล้วฮะก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ นะครับ อากาศดีครับวันนี้ไม่ค่อยหนาว น่าจะประมาณ สิบแปด สิบเก้า มั้งครับไม่ก็ยี่สิบองศาสบายๆครับไม่เหมือน สองสาม วันแรก โอ้โห หนาวมาก สิบสองถึง สิบสองถึงสิบหก องศา สามสี่ วัน สามสี่ วันก่อนหน้านี้นี่หนาวมากนะครับ แต่มาวันนี้ ถือว่าเย็นสบายครับ เสื้อกันหนาวแทบไม่ต้องใส่เลย วิ่งสบายครับมือผมไม่ชาด้วย นะฮะ ก่อนไปวัดผาแดงหลวงครับเพื่อนๆผมลองเปลี่ยนเส้นทางดูฮะ เลี้ยวเข้าทางที่จะไปอำเภอเมืองลำปางนะครับ สองข้างทางตอนนี้นี่คือใกล้เจ็ดโมงนะครับเพื่อนๆ ฟ้าเริ่มสว่างละฮะ ผมปิด ผมปิดไฟหัวโกโปรได้ละไม่ต้องใช้ละ นี่นะครับ ทางนี้ไปอำเภอเมืองแล้วก็ไปงาวนะครับ อำเภอเมืองอยู่ที่หกสิบห้าอำเภองาวจังหวัดลำปางอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ทางนี้ไม่เคยทางนี้ไม่เคยวิ่งมานะครับแต่ตอนที่คุณพ่อผมยังอยู่เนี่ย เขาเคยขับผ่านทางนี้มาครับเป็นทางใหม่ สักประมาณสิบ สิบห้าปีแล้วครับเส้นทางนี้ เป็นถนนทำใหม่นะครับ เป็นทางลัดที่ ไปสู่ ไปสู่ อำเภอเมืองลำปางนะครับ ก็ถือว่าไม่ไกล หกสิบสี่กิโล แต่ต้องมีรถนะครับไม่มีรถไม่มีรถเก๋งไม่มีรถกระบะก็ เสี่ยง นะครับ นะครับ ขอวิ่งไปอีกหน่อยนะครับก็เดี๋ยวคงต้องกลับทางนี้ เราจะไปทำบุญกัน นี่คือบรรยากาศยามเช้านะครับเพื่อนๆ โอ้มีหมอกนะฮะ ผมว่าสวยมากนะครับ หมอกยามเช้ากับ ทุ่งนานะครับตรงนี้ผมไม่ค่อยได้มา สวยครับสวย โอ้ นั่นก็ทิวเขานะครับ นี่ฮะ สวยจริงๆแล้วข้างทางฝั่งนู้นก็ ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้นะครับบรรยากาศดีครับ ใครก็ตามนะครับที่เป็นคนชอบถีบจักรยาน นะครับ ขี่จักรยานออก สำรวจเมืองนี้แนะนำนะครับมาแจ้ห่มจะไม่ผิดหวังนะครับ แต่สำคัญเลย ไม่ต้องออกเช้ามากนะครับเพราะว่าข้างทางถ้าเป็นข้างทางที่ไปอำเภอวังวังเหนือที่ผมบอกอะครับ คือไฟไม่มี นะฮะ เอาละครับ ทางนู้นเนี่ย ผมก็คงไม่ไปนะครับเดี๋ยวผม อาจจะ วิ่งวนออกหรือไม่ก็ เดี๋ยวผมดูก่อนนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปถึงแค่ตรงแยกนั้นครับ ไปถึงแค่แยกนั้นแล้วเดี๋ยวเราตีกลับเราจะไปไหว้พระที่วัดผาหลวงแดงนะครับ ไอ้ผาแดงหลวงนะฮะ โอเคฮะนี่ฮะ แต่ถ้าหน้าร้อนผมบอกเลยว่า อย่าคิดว่า จังหวัดลำปางเนี่ย ไม่ร้อนนะครับ หน้าร้อนนี่ร้อนมาก ยิ่งหน้าสงกรานต์ถ้าเพื่อนๆมานะครับจะบอกว่า ไม่ร้อนต่างจากกรุงเทพเลย แต่ด้วยความที่ ภูมิศาสตร์ของจังหวัดนี้นะครับโดยเฉพาะอำเภอแจ้ห่มเนี่ย มันจะเป็นภูมิศาสตร์ที่ เป็นแอ่งกระทะนะครับบอกได้เลยว่าถ้าเพื่อนๆเจออากาศร้อนที่นี่ ทำใจเลยครับว่า ร้อน นะครับ อันนี้น่าจะเป็นทางแยกนะครับผมไม่เคยไปแต่เราจะกลับไปทางนู้นนะฮะ วิ่งไปสำรวจทางครับ อากาศดีครับเช้าๆ ใครไม่รีบเรียนเชิญมาวิ่งนะครับ มีบ้านทรงไทยด้วย นี่นะครับนี่คือบรรยากาศยามเช้านะครับ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อบ้านศพฟ้านะครับหมู่เจ็ดโอเคอันนี้เรากลับละ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอที่ วัดผาแดงหลวงครับอ่าไปกันเดี๋ยวไปเจอที่วัด สวัสดีครับ นี่คือวัดผาแดงหลวงนะครับ ผมกำลังจะ เข้าไปไหว้พระนะครับตอนนี้ก็ อุโบสถยังไม่เปิดนะครับ ก็ไหว้ข้างนอกได้ครับ คือวัดนี้ผมไม่เคยมานะครับก็ นี่ครับนี่คือสถาปัตยกรรม ล้านนานะครับสวยนะฮะ โอ้ยตกใจ เจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่น ขอไหว้พระหน่อยนะอย่ากัดเขาหน้า ไหว้พระเฉยๆไหว้พระเฉยๆนะ เออขอไหว้พระเฉยๆ ไหว้พระเฉยๆนะไม่ทำเออโอเค <laughs> ผมกลัวฮะผมกลัว ก็นี่คือสถาปัตยกรรมแบบล้านนานะครับผมก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องเรื่องวัดทางเหนือนะครับแต่ก็เป็น จะว่าไงดีก็คือ เป็นวัดที่ชาวบ้านเขามาทำบุญกันนะครับตอนนี้ก็คิดว่ายังเช้าอยู่นะครับไม่ได้แล้วก็ไม่ได้มี ประกอบพิธีทางศาสนาที่มีความพิเศษอะไรนะครับแต่ก็ สำหรับผมนะฮะผมก็ รู้สึกดีนะครับได้ได้มานะครับได้มาไหว้พระวัดที่ผมไม่เคยมานะครับผ่านไปผ่านมาไม่เคยแวะมาเลยก็รู้สึกดีนะครับนี่คือนี่คือวัดผาแดงหลวงนะครับเพื่อนๆมาได้นะครับผมก็ก็ถ้ามาคนเดียวอย่างผมก็อาจจะเจออ่าเจ้าถิ่นนะครับน้องหมาสามตัวที่คือเขาก็อาจจะเป็นหน้าที่เขาครับคือเขาอยู่เขาก็ต้องปกป้องพื้นที่เขาถูกไหมฮะก็ทำความรู้ทำความคุ้นเคยกับเขาหน่อยอะครับแล้วก็บอกเขาไปดีนะอ่ามาทำบุญนะมาไหว้พระนะเขาเขาก็จะไม่อะไรครับนะฮะบรรยากาศดีครับบรรยากาศดี <sighs> คุ้มค่าครับกับการที่รอเวลาวิ่งกลับมานะครับสวยจริงๆนะฮะไปครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวจะวิ่งกลับเข้าอำเภอละนะฮะไปดีกว่าครับเจ้าถิ่นเขาอนุญาตให้เราขนาดนี้โอเคแล้วครับ <laughs> ไปฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับเข้าบ้านก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันที่บ้านยินดีต้อนรับสู่บ้านที่แสนอบอุ่นของคุณแม่ผมนะครับยามเช้าเข้าบ้านแล้วครับจบภารกิจวิ่งไหว้พระที่วัดผาแดงหลวงแล้วนะครับไปเดี๋ยวผมขอไปเตรียมตัวก่อนนะครับไปอาบน้ำเตรียมตัวหาอะไรทานนะครับยืดกล้ามเนื้ออาบน้ำอะไรเรียบร้อยเสร็จก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวนะครับแพ็คของสุดท้ายครั้งสุดท้ายแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านที่กรุงเทพนะครับแล้วเจอกันถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆมีความเห็นใดๆเกี่ยวกับคลิปนี้เพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมจะเข้าไปอ่านผมจะเข้าไปตอบผม James Red Hat Runner ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันที่กรุงเทพครับลาไปก่อนนะครับจากอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ